สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ ที่ช่วยคุณติดตามและส่งออกข้อมูลการเคลื่อนไหวของสต็อกสินค้าได้ง่ายๆ ทุกข้อมูลที่คุณต้องการจะสามารถดึงออกมาใช้งานในรูปแบบ Excel ได้ทันทีค่ะ ในระบบ Gosell ที่เมนูเครื่องมือ ในหัวข้อส่งออกข้อมูล คลิกการเคลื่อนไหวของสินค้า คลิกส่งออกข้อมูลการเคลื่อนไหวของสินค้าค่ะ ระบุรายละเอียดที่ต้องการส่งออก วันที่สร้างหรือเลือกวันที่เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ สถานะเข้าออกของสต็อก เลือกคลังสินค้า สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งคลัง เลือกประเภทความเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวโดยให้เลือกพนักงานที่ดำเนินการ ประเภทสินค้า เลือกสินค้ามาตรฐานหรือสินค้าเชื่อมต่อ หากต้องการดูการเคลื่อนไหวเฉพาะสินค้าตัวใดตัวหนึ่ง เลือกสินค้าที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเว้นว่างไว้ก็ได้นะคะ หลังจากระบุข้อมูลเสร็จแล้ว กดปุ่มเริ่มการส่งออกข้อมูล เมื่อประมวลผลสำเร็จ ระบบจะแสดงชื่อไฟล์ขึ้นมาให้ คลิกที่ชื่อไฟล์ หรือที่แถบดำเนินการ กดปุ่มดูเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะคะ ในหน้ารายละเอียดการส่งออก คลิกที่ชื่อไฟล์เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ Excel ได้เลยค่ะ จะได้รับข้อมูลการเคลื่อนไหวของสินค้าลักษณะนี้นะคะ และที่ประวัติการทำรายการ สามารถตรวจสอบพนักงานที่ดำเนินการเกี่ยวกับการส่งออกข้อมูลนี้ได้ด้วยค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตามทุกการเคลื่อนไหวของสต็อกสินค้าได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาตามหาข้อมูลทีละรายการ อย่าลืมอัปเกรดเป็นแพ็กเกจ Professional ขึ้นไป เพื่อใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดฟีเจอร์ดีๆจาก Gosell ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ